ครับสวัสดีครับผมธนโชติบางคุ้มนะครับช่องข่าวดิจิตอลนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการ รักตัวเราเองนะคือพัฒนาตัวเรานะพัฒนากายวาจาใจนะครับก็จะทำอย่างสม่ำเสมอนะเริ่มแรกก็ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับก็ตื่นมาก็ดื่มน้ำนะดื่มน้ำเปล่านี่แหละครับ1 ขวดนะ พอดื่มน้ำเปล่าเสร็จก็เราก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่นอนหมอนมุ้งนะครับขอบคุณพัดลมขอบคุณแสงสว่างนะ ขอบคุณร่างกายเราขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรานะ ที่ช่วยกันดูแลและให้กำลังใจซึ่งกันและกันในร่างกายเรานะขอบคุณอาหารการกินทุกอย่างนะครับแล้วก็ขอบคุณ รอบตัวเรานะทุกเรื่องนะครับขอบคุณหมดนะเราต้องมองในโลกที่เรื่องดีๆนะครับมองโลกในเรื่องดีๆนะ รอบตัวเราต้องคิดบวกนะเราจะไปคิดลบนะซึ่งบวกลบมันคู่กันอยู่แล้วนะมันต้องมีแต่ว่าเราจะคิดบวกแล้วเราก็จะ ทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดนะตื่นเช้ามานี่ก็คือถือว่าวันนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับให้ดีที่สุดก็หมายถึงว่าทำชีวิตให้เรามีความสุขนั่นแหละครับก็เราก็จะไม่ไป คิดเยอะอะไรมากมายนะครับอย่าไปต้องปล่อยวางให้เป็นนะครับปล่อยวางแล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะประมาณนั้นปล่อยวางอย่าไปยึดมั่นแล้วก็ผ่อนคลายนะก็เรียกว่าผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวางพอถึงเวลาก่อนออกผมก็จะไปออกกำลังกายนะครับก็คือ เดินประมาณสัก40 นาทีแล้วก็วิ่งประมาณสัก40 นาทีก็คือไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับทุกวันนะครับธนโชติก็จะทำทุกวันนะไปออกกำลังกายทุกวันนะ การออกกำลังกายเขาเรียกกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ การออกกำลังกายเรานี่แหละไม่จำเป็นต้องไปหักโหมร่างกายนะเอาตามสภาพเรานะซึ่งธนโชตินี่ก็เกิดมา6 ทศวรรษกว่าแล้วนะครับ60 ปีกว่าแล้วนะครับเป็น มีเงินเดือนกินเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็แต่ก็ยังไม่ยอมหยุดนิ่งนะเราก็ต้องพัฒนาตัวเราเองตลอดพัฒนาทั้งกายวาจาใจนะครับตอนนี้ธนโชติก็จะพยายามจะฝึกทำ YouTube นะครับก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับอะไรที่พอจะแนะนำกันได้ก็จะทำ YouTube เกี่ยวกับการพัฒนานะพัฒนา ตัวเรานะพัฒนากายวาจาใจแล้วก็ร่วมกันกับชุมชนหมู่บ้านต่างๆหรือว่าผู้นำชุมชนต่างๆนะเพื่อร่วมกันพัฒนานะจะเป็นเขาเรียกว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของจังหวัดปทุมธานีนะก็คิดไว้อย่างนั้นนะครับก็ ทางชุมชนหมู่บ้านต่างๆนะผู้นำชุมชนต่างๆถ้ามีอะไรที่จะให้ธนโชติไปทำข่าวหรือประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรก็บอกกล่าวกันมาที่ธนโชติบางคุ้มนะครับที่ 0820762495 นะครับ 0820762495 นะครับ สายตรงของธนโชติบางคุ้มนะครับก็โทรมาได้ตลอดเวลานะครับประมาณนั้นธนโชติก็จะนำร่องจากจังหวัดปทุมธานีก่อนซึ่งระบบของดิจิตอลเนี่ยมันก็จะไปได้ทั่วประเทศนะแต่ว่าเราจะทำจังหวัดปทุมธานีเป็นโมเดลนะครับก็ปทุมธานีซึ่งเราอยู่อาศัยตรงนี้นะครับเราก็ต้องทำในชุมชนของเราให้มัน ช่วยกันนะครับเราก็คงจะทำด้วยตัวเราเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยจากทั้งผู้นำชุมชนต่างๆนะครับแล้วก็ คนที่ให้กำลังใจเรานะก็กดไลค์กดแชร์กัน ต่อไปว่าเรามีช่องของ ช่องข่าวของดิจิตอลนะก็ทำทุกเรื่องนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำข่าวแบบสร้างสรรค์นะครับ สร้างสรรค์แล้วก็ร่วมกับชุมชนต่างๆนะพัฒนาร่วมกันนะครับ พัฒนาร่วมกันนะคงทำให้คนไทยของเรานะครับร่วมกันก็เลยมาบอกกล่าวทุกวันนะครับทุกวันก็ธนโชติก็ทำมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ ในเรื่องของทำ YouTube นะครับ ก็ฝึกไว้นะฝึกไปในตัวแล้วก็หาทีมงานกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองถามหาคนนู้นคนนี้นะเดี๋ยวทางจังหวัดทางต่างจังหวัดก็จะลงมาช่วยนะครับ ในประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนมีนานี้นะครับ ทางต่างจังหวัดก็จะลงมาช่วยทำเกี่ยวกับเรื่องโครงการอาจจะเป็นการ หาเรียกว่าหาทุนนะฮะหาทุนเพื่อทำโครงการต่างๆนะครับทำหาทุนเพื่อทำให้ช่องของข่าวดิจิตอลพัฒนาต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นของ เรียกว่าของที่ระลึกของอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาร่วมกันอาจจะจัดงานของเดือนเมษายนนะก็ต้องหากลุ่มนะครับ หากลุ่มแนวร่วมด้วยกันนะไม่ว่า สมาคมชุมชน ชมรมต่างๆนะหรือชุมชนหมู่บ้านต่างๆ ก็ สามารถติดต่อมาได้ที่ 082-076-2495 นะครับธนโชติเมืองคุ้มนะครับ ก็ยินดี ให้ คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับก็ร่วมกันนะครับร่วมกันแล้วก็เป็นแรงกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็เป็นช่องข่าวของ จังหวัดปทุมธานีนะก็ถือว่าเป็นช่องทางของการประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งซึ่งปทุมธานีนี่อาจจะ ขาดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์น้อยไปหน่อยผมว่านะในส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น แต่ว่าก็เรามาร่วมกันนะช่องโน้นมั่งช่องนี้มั่งก็มาร่วมกันเนาะเพราะว่าผมเคยทำสื่อ สิ่งพิมพ์มาก่อน ก็เคยเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เคยเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์มาก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันยุคของดิจิตอลนะครับ เราก็เลยต้องเอามาเราต้องมาปรับให้มันทันยุคทันสมัยนะครับ ก็ยังไงก็ขอแรงใจนะขอแรงใจจาก เพื่อนๆเนาะชาว YouTube นะครับ ก็สนใจก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เพราะว่า YouTube เขาก็จะมีกติกาเขานะครับ ถ้าเราจะไปอยู่ช่องใหญ่เนี่ยเราต้องมีคนดูประมาณ1,000 คนขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ธนโชติก็มีประมาณสักไม่ถึง100 คนนะครับยังไม่ถึง100 คน เพราะฉะนั้นก็จะทำพูดทุกวันนะครับ พูดทุกวันนะขอความ เขาเรียกว่าขอความสงสารก็ได้เนาะกำลังใจเพราะตั้งใจนะท่านตั้งใจว่าอยากจะทำ YouTube ให้เป็นช่องข่าวของดิจิตอลเขาเรียกว่าช่องข่าวประชาสัมพันธ์ของจังหวัดนะครับ ของจังหวัดปทุมธานีนะเป็นหลักของชุมชนหมู่บ้านต่างๆนะชุมชนต่างๆ มีของดีมีของจะขายหรือของดีๆในชุมชนของท่านก็สามารถจะ มาลงในช่องของข่าวดิจิตอลเพื่อของข่าวดิจิตอลนะครับ เพื่อเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่องทางของการตลาดนะครับ การตลาดเดี๋ยวนี้มันจะต้องทันสมัยแล้วก็ต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ธนโชติก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาช่วยกันพัฒนากายวาจาใจเรานะครับ ก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะในเรื่องของอาหารการกินนะครับ เพราะเราก็จะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ไม่เป็นนะไม่ต้องไป โรงพยา บาลไปเป็นเขาเรียกอะไรไปเป็นภาระของหมอไปเป็นภาระของลูกหลานเรานะครับ เราก็ดูแลซึ่งธนโชติก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของกายนะเพราะว่าธนโชติก็ไม่เป็นความดันเบาหวานอะไรนะครับค่าน้ำตาลอะไรก็ถือว่าปกติธนโชติก็ไปวัดความดันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวเรานี่แหละเป็นหลักนะก็เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของ ก่อนที่เราจะไปพัฒนาใครหรือไปพัฒนาชุมชนต่างๆต้องพัฒนาตัวเราเองก่อนนะครับธนโชติก็จะคิดอยู่อย่างนี้นะอย่างน้อยก็ไม่เป็นภาระของสังคม ไม่เป็นภาระของชุมชน ไม่เป็นภาระของลูกหลานต่างๆนะเพื่อนๆต่างๆนะครับเราไม่เป็นภาระกับใครนะครับ ก็ต้องรักษาตัวเราเองนั่นก็คือการรักษากายวาจาใจนั่นก็คือการพัฒนานะการพัฒนาไม่มีการสิ้นสุดนะครับก็มีการพัฒนาก็จะมีตลอดเวลานะครับ เราก็จะต้องพัฒนาตัวเราเองตลอดเวลา ไม่เกี่ยวกับอายุหรอกครับนะเกิดมาก็ต้องพัฒนาแล้วนะครับต้องเรียนรู้เรียนหนังสือเรียนอะไรก็ทุกคนก็ต้องทำมันเราอายุเยอะเราก็ต้องทำเอาประสบการณ์ที่เรามีอยู่ก็มาเล่าสู่ให้เด็กๆรุ่นหลังฟังกันนะครับครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ขอแรงบันดาลใจแรงกายแรงใจจากพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนะครับครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ